สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่สองมิถุนายนหกแปดนะครับ มี body Strat อยู่ตัวหนึ่งนะครับข้างในเจาะเป็น hum sing hum ด้วยสามารถใส่ pickguard ได้หลายรูปแบบนะครับ body ก็ตามสภาพตรงนี้มีสติ๊กเกอร์แปะ ตรงซอก body ตรงนี้มันมีรอยร้าวของไม้หยอดกาวสักหน่อยนะครับเนี่ยมันขยับได้ นะครับเป็นรอยร้าวของไม้ครับ ตอนซื้อมาเจ้าของเก่าไม่ได้บอกผมนะครับ คนเขาเขาก็บอกไม่ละเอียดแล้วครับคน มันไม่เหมือนกันเนาะ โอเคซอกคอสามารถใส่กับกีตาร์ ห้าจุดห้า ได้ ห้าจุดหก ได้นะครับโมเข้ากันได้นะครับ ผมจะลองให้ดูนะอันนี้ ห้าจุดห้าจุดห้า นะครับ ใส่ได้นะครับ หลวมนิดๆครับ ห้าจุดหก ห้าจุดห้า ใส่ได้หมดครับ โมใส่เอา body ไม้แท้นะครับไม่มีไม่มีชั้นไม้นะ นะครับ body ไม้แท้ครับ ตำหนิตรงนี้ไม้มีรอย ร้าวแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ยขยับได้เห็นไหมครับหยอดกาวซะนะครับเอาผงไม้หยอดนะครับแล้วเอากาวร้อนหยอดก็แน่นปึงแล้วครับ ซอกคอสวยงามนะครับยอมแบบปกตินะครับ ตรงนี้มีรอยสีถลอกนิดนึง บางคนก็ว่านิดบางคนก็ว่าเยอะนะครับ body หนักนะครับจับมานี่หนักเลยนะ หนักเลย อืมน้ำหนักไม้ดีอ่ะ เป็นกีตาร์เก่านะครับ นอกนั้นตรงนี้ก็โอเคหมดนะครับมีรอยสีกระเทาะตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ด้านหลังครับ นะครับอ่านี่ก็เป็นรอยเช็ดผมเอาแอลกอฮอล์เช็ดนะครับ อ่าเนี่ยรอย แอลกอฮอล์เช็ดนะครับ หนักครับ body หนักครับ อ่าริ้วรอยตามนี้เลยนะครับ ไม้แท้ครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปชั่งไปชั่งกันครับอ่ะ อืม โอ้ body อย่างเดียวหนักสองโลนะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันไม่ตรงศูนย์ สองโลครับ body อย่างเดียวหนักเกือบสองโลครับสองโลเลยแล้วกัน โอ้ไม้หนักครับไม้ดี โอเคครับ
ขอ ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ